แต่คุณล้างแล้วคุณไปปิดฝามันก็จะมีกลิ่น น้ำอัดลม ก็คือขวดน้ำอัดลมที่เราจะมาใช้ คำว่าล้างให้สะอาดไม่ใช่ล้างให้ใส คือเราล้างมาแล้วเนี่ย หนึ่งจะต้องไม่มีคราบเขียวๆเกาะเวลาเราไปเก็บไว้ ถ้าเราใส่น้ำ เจอแดดโอกาสที่มันจะเป็นขี้ตะไคร่มันสูง
ครับ
แต่เราไม่ใส่น้ำเราล้างแล้ว สลัดน้ำออกให้หมด เรามาดมดู พอมันมีกลิ่นนิดหน่อยไม่เป็นไรเราก็เก็บตากไว้ให้มันแห้งพอมันแห้งแล้วกลิ่นมันจะไม่มีนั่นแหละถึงจะเอาขวดลูกนั้นมาใช้ ไม่ใช่ว่ามาดมดูแล้วยังมีกลิ่นอยู่
กินน้ำอัดลม
กลิ่นน้ำอัดลมกลิ่นน้ำ
กินอะไร
ที่เราเอามาใช้นั่นแหละ
ครับ
เพราะฉะนั้นขวดนั้นยังไม่สมควรใช้ และขวดที่มี คราบเขียวก็ไม่สมควรเอามาใช้ ถามว่าขวดที่เคยใช้แล้วเอามาใช้อีกได้ไหมได้
แต่เรา
ก็ดูคุณภาพของขวดมัน นี่ก็ชุดหนึ่ง
ชุดหนึ่ง
ชุดนี้เรียกราก
หนึ่งสองสามสี่
แล้วก็ เร่งโต คือเอาสองสูตรมาผสมกัน
21 ขวด 21
แล้วอีกเดือนหนึ่งมาดูขวดชุดนี้แดงแป๊ด
อีกเดือนหนึ่ง
ชุดนี้เดี๋ยวก็หาที่ไว้ในที่ลำไร เอาไว้ใต้นี้